ตอนที่2ใกล้หน้าฝนต่อเติมบ้านขุดบ่อทันไหมไปดูกันเลยครับ ถึงแล้วสวนเกษียณตามฝันนะครับ มาถึงแล้วก็ไปตรวจสอบรอบๆบ้านกันเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เข้าหน้าฝนเข้ามาแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าแถวบ้านผมนี่ฝนตกยากมากที่อื่นตกบ้านผมไม่ตกนะครับ และนี่ก็เป็นภารกิจแรกของเรานะครับ ต้นกล้วยล้มนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปจัดการนะครับ ดีนะครับที่ต้นทุเรียนตรงนี้ตายไปแล้วนะครับ ไม่งั้นนะครับ อาจจะเครียดนิดนึงนะครับ เพราะว่าตกลงมาทับตำแหน่งของต้นทุเรียนพอดีเป๊ะเลย ตอนนี้เราก็จะต้องมาเคลียร์กันนะครับ ตัดเป็นท่อนๆนะครับ ตัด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 ไปเรื่อยๆนะครับ แบ่งท่อนออกมาให้เล็กๆนะครับ มันจะได้ย่อยง่ายนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ คือต้นกล้วยแถวนี้ก็ใบจะแตกน่าดูนะครับ เพราะแรงลมมันแรงมากแถวนี้นะครับ ก็ต้องคอยระวังหาไม้มาค้ำนะครับ รอบนี้เราก็จะมาต่อเติมข้างบ้านกันนะครับ และนี่ก็เป็น น้าช่างของเรานะครับ ผมผู้ชำนาญการนะครับ ประจำสวนนี้นะครับ วัดกันเลยนะครับ ก็ กะว่าห้องนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ความกว้างประมาณ 5 เมตรนะครับ ยาวก็จากหน้าไปข้างหลังประมาณ 10 เมตร 12 เมตรได้นะครับ ไม่รอช้าไปซื้ออุปกรณ์กันเลยนะครับ เห็นบิลแล้วก็ช็อกกันไปนะครับ เบาๆนะครับ 25,000 นะครับ ค่าของอย่างเดียวยังไม่รวมช่างนะครับ ราคาจะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวแจ้งให้ฟังนะครับ ต่อเติมครั้งนี้ก็จะทำหลังคานะครับ แล้วก็พื้นนะครับผม ส่วนนี้ก็ พาชมรอบๆสวนกันต่อนะครับ ทุกครั้งภารกิจเราก็จะต้องเดินดูรอบสวนว่าต้นไหนตาย ต้นไหนยังอยู่นะครับ ก็จะผ่านมา2ต้นแล้วตาย2ต้นเลยนะครับ แล้งจัดจริงๆครับปีนี้ แล้วเราก็ไปดูสวนปาล์มกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นเกสรดอกตัวผู้นะครับ ส่วนนี้ จะเป็นลูกปาล์มนะครับ สีแดงเห็นไหม สุกแล้วนะครับ เท่าที่ดูรอบนี้ก็น่าจะยังเก็บไม่ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยนะครับ ไม่รู้เลยว่าปาล์มคืออะไร ต้นไม้เป็นยังไง เก็บผลผลิตยังไงนะครับ ก็ทั่วๆไปเขาก็เก็บกัน 15-20 วันครั้งนะครับผม ส่วนของผมจะ เพิ่งจะฟื้นฟูกันมาได้ปีกว่าๆนะครับ ก็เลย อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยก็ยังใส่ไม่คงที่ น้ำก็ไม่มีนะครับ ช่วงนี้ก็ อาจจะประคองตัวไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปสำรวจต้นไม้รอบๆต่อนะครับ ก็สภาพค่อนข้าง แห้งแล้งนะครับ ก็จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ มี 50 กว่าต้นก็รอดเหลือประมาณ 35 ต้นได้ครับ ตายไปประมาณ 15 ต้นนะครับ พอสำรวจรอบๆ แล้วก็ไปปลูกใหม่สักต้นหนึ่งก็ต้นนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วมันอยู่ตรง ห้องเก็บของนะครับ ย้ายมาไว้ตรงข้างบ่อนะครับ ไม่รอช้าก็ขุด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 ไปเลยครับผม เรามีกองเชียร์ด้วยนะครับ เห็นหรือเปล่าครับเมื่อกี้ ส่วนนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะครับ เอาต้นกล้วยที่เราตัดกันช่วงต้นคลิปนะครับ เอามาใส่ นะครับ เพิ่มความชุ่มชื้นนะครับผม แล้วก็ตามด้วยดิน ไผ่นะครับ เสร็จปุ๊บก็ กลบนะครับ แล้วก็อาจจะตามด้วยดินไผ่สักรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ขุดร่องนิดหน่อย อะไรอะ ไม่ใช่เรียกว่าขุด เซาะร่องนิดนึง นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอน จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำนะครับ โดยผู้ช่วยของเรา พอตกกลางคืนนะครับ ก็ทำงานช่างซ่อมกันต่อนะครับ ใส่สายน้ำมันนะครับ ก็ตอนแรกยัดอยู่ตั้งนานยัดไม่เข้านะครับ ต้องใส่ไอ้เหล็กตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ เนี่ยครับ ตัวเนี้ยครับ แล้วค่อยยัดนะครับ ก็มันจะมีฝั่งหนึ่งที่ยัดยากนะครับ เนี่ยฝั่งนี้เลยไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ เจ๋งมากลองไปทำกันดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับนะ ตอนเช้าค่อยไปเทสกันต่อ ส่วนอันนี้พอดีว่าสาย cable tie มันหมด หาไม่เจอก็เลยไปขุดเอาอันเก่าๆมาใช้ใหม่นะครับ เคยเห็นคลิปผ่านๆตาว่าเขาเอามาใช้ใหม่กันได้นะครับ ก็ ลองไปเช็คดูนี่ทำแบบนี้นะครับทำตามเลยครับ เอาอะไรสักอย่างจิ้มเข้าไปครับ ตรงเมื่อกี้ที่ชี้ให้ดูนะครับ เสร็จปุ๊บอย่าลืมเอาอีกมือนึงเนี่ยครับ ดึงตรงนี้นะครับ ดึงเลยครับ ดึงค่อยๆดึงค่อยๆจิ้มค่อยๆดึงค่อยๆจิ้มนะครับ ช่วยกันให้โลกเราจะได้ไม่ร้อนนะครับ เอากลับมาใช้ใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำมันนะครับ ตอนเช้าก็มาเทสกันนะครับ นี่นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าแบบใบวายนะครับ นี่ไง สตาร์ทแล้วเป็นเจ้าเข้าเลยนะครับ ปัญหาน่าจะเกิดจากใบมีด มันหล่นหายนะครับ ผมก็จะต้องเอาใบมีดมาใส่ หามาใส่กลับก่อนนะครับ ทำเสร็จแล้วเราก็ไปนี่ครับ ดูสวนบนเขาต่อนะครับ แล้วนี่ก็เป็น ฟ้าครึ้มมาแล้วนะครับ จะตกหรือไม่ตกนะครับ ที่นี่เป็นแบบนี้บ่อยนะครับ ขู่เฉยๆนะครับ ขู่เสร็จแล้วก็ไปนะครับ ไม่ตกนะครับ หรือตกน้อยมาก อันนี้ก็กำลังขุดตอหม้อกันนะครับ จากช่างผู้ชำนาญ และนี่ก็เป็นเสาของเรานะครับ เสาหนาทีเดียวนะครับ ขนาด 5x5 นะครับ ทำบ้าน2ชั้นได้เลยนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ที่ผมนี่ค่อนข้างที่จะ ได้เปรียบนิดนึงตรงที่ว่ามันเป็นหินหมดเลยนะครับ ข้างล่างนี่เจาะกันยากมาก ก็เลยไม่ต้องลงเสาอะไรมากนะครับ แค่ใส่ตอหม้อนะครับ วางตะแกรงเทปูนจบครับ ไม่มีทรุดแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นฝูงไก่นะครับ ส่วนนี้ผมก็กำลัง ทำอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยริมบ่อที่ขุดนะครับ นี่มีเพื่อนด้วยนะครับ มาสังเกตการณ์นะฮะ มันคืออะไรนะครับ อันนี้คือเชือกนะครับ นี่มัดตามผมแบบนี้เลยนะครับ มัดแบบนี้แล้วมันจะสามารถลูดให้มันแน่นได้นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเรียนรู้ไม่นานมานี้นะครับ อ้าว ลูดเข้าไป ลูดเข้าไป ให้ทายครับว่าคืออะไร แทนแทนแทน แทน มันคือ เชือกแทนบันไดลิงครับ กรณีว่าเราตกน้ำแล้วก็เราขึ้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังมีเชือกนะครับ คอยปีนขึ้นมาได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ นะ อันนี้ที่เห็นมีสุนัขค่อนข้างเยอะนี่ไม่ใช่สุนัขผมนะครับ วิ่งเต็มกันไปหมดเลยครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กของเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ใช่วิ่งอย่างเดียวด้วยนะครับ นั่นแหละ นั่นแหละ อันแน่นะครับ ตัวสีขาวเมื่อกี้พัน บางแก้วนะครับ สวยมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ทั้งหมดนั้นเป็นสุนัขของเพื่อนบ้านนะครับผม ดีไหมล่ะครับ ไม่ต้องเลี้ยงเองด้วย ได้เชยได้ชม แล้วก็ได้เป็นเพื่อนเรา แล้วก็ บ้านสวนก็งูค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ต้องมีไว้ ก็จะดีนะครับ ส่วนนี้ก็กำลัง เตรียมดินผสมดินนะครับ ก็คือเอาดินมาผสมกับทรายใส่น้ำใส่ฟางนะครับ เอามาแปะขอบบ่อนะครับ ที่เป็นหินนะครับ เนื่องจากไม่สามารถเก็บหินออกไปได้หมดนะครับ มันเยอะมากเลยครับ มากจริงๆครับเพื่อนๆ ก็เลย แก้ปัญหาด้วยการหาดินนะครับ เอาดินมาแปะขอบนะครับ อันนี้ทำเพื่ออะไรนะครับ ก็ทำเพื่อพอดีผมจะปูผ้ายางนะครับ ถ้าบ่อมันหินเยอะไม่เรียบมันก็จะทำให้ผ้ายางมันขาดได้ง่ายๆนะครับ บ่อเราก็ปูผ้ายางเพื่อที่จะให้กักเก็บน้ำให้ได้นานที่สุดนะครับ ไม่ซึมหายไปนะครับ นี่ได้ที่แล้วนะครับ โยนมันลงไป แปะมันลงไป แล้วเราก็มีผู้ช่วยนะครับ เซ็กซี่มากเลยทีเดียวนะครับ ชุดเป็นไงบ้างครับ เละเทะเปอะเปื้อนกันมากเลย เสร็จแล้วก็มาเติมพลังนะครับ ถึงเวลาข้าวเย็นนะครับ ข้าวเย็นวันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะมีไข่เจียว อ๋อ มีหอยแครงด้วยวันนี้นะครับ กินกันอย่างอร็ดอร่อยเหมือนเดิมนะครับ เตรียมตัวกินนะครับ อ้ำนะครับ หอยแครงนะครับ อร่อยมาก เช้ามานะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ นี่เราก็กำลังแปะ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 โบกโบกโบก มันจะคล้ายๆปูนเลยนะครับ แข็งมากนะครับ ทำไมถึงไม่ใช้ปูนนะครับ ง่ายๆ แพงครับผม ตอนนี้เราหมดงบไปเยอะกันหลายอย่างนะครับ อันไหนทำได้ก็ทำนะครับ นี่ผู้ช่วยของเราครับ มานั่งสังเกตการณ์นะครับ อันนี้ก็ เราก็โบกไปได้ประมาณนึงแล้วนะครับ อันนี้ส่งยิ้มให้พลังนะครับ แล้วก็เย็นแล้วนะครับ ไวเหมือนโกหกนะครับ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จไปต่อนะฮะ ก็โบกไปเรื่อยๆนะ ทำไปทำมา เอ๊ะ ตกลงโบกหรือว่าเอาหินออกนี่อันไหนง่ายกว่ากันนะครับ เราก็เลยมาโยนหินเอาออกกันต่อนะฮะ แล้วหลังคาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 วันนะครับ เป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับ เป็นเสาปูนเนาะ 5 คูณ 5 อย่างที่บอก ส่วนนี้ก็กำลังที่จะ เขาเรียกว่าอะไร ย้ายในส่วนของสาย PE ให้น้ำรอบบ้านนะครับ นี่ก็นางเอกของเรานะครับ ทำหน้าบูดเป็นตูดลิงนะครับ แน่ เรามาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับ ก็คือการเทปูนนะครับ ราดพื้นนะครับ เกลี่ยนะครับ ต้องช่วยกันเกลี่ยหลายคนมากๆเลยนะครับ
ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับ ว่ามันต้องรีบทำ ไม่งั้นมันจะแห้งแล้วมันจะเกลี่ยยากนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยกันไหมล่ะครับเพื่อนๆ นี่ก็อีกมุมนะครับ มองจากหน้าบ้านไปหลังบ้านนะครับ ก็สำหรับรอบนี้นะครับ ก็ทำแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้มีงบก็เดี๋ยวมาทำกำแพงหน้าต่างประตูกันอีกทีนะครับ ก็สำหรับรอบนี้นะครับ โดนค่าแรงรวมกับค่าของไปทั้งสิ้นก็อยู่ที่ประมาณ 60,000 บาทนะครับ ราคานี้ก็จะได้ทั้งหลังคาแล้วก็พื้นเลยนะครับ ราคาในแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ปิดท้ายไปด้วยภาพอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นภาพมุมข้างหน้านะครับ ก็จะเห็นว่าเหมือนกับได้บ้านอีกหลังหนึ่งเลยนะครับ ก็เติมไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผม ก็สำหรับรอบนี้ก็ขอจบไปด้วยภาพนี้นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ จบ